เราลุ้นมากค่ะเราลุ้นมากนะป้าย ดี วาย Made in Korea น้องสีชมพูก็น่ารักค่ะลูกค้า เออ เอาของสวยๆมาพี่ของสวยไม่ว่านะราคามันโดนด้วยเออมันเป็นโปรโมชั่นค่ะพี่ ดี วาย เขาเรียงผ้ามาดีนะขอความกรุณาขอความกรุณาพี่ออย อย่ารื้อ เออเขามีโปรไงเขามีโปรนี่ว้ายซาร่าสวย อุ้ยสวยเลยพี่ทำมาอีกอ่ะเดี๋ยวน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 ะ
เข้าไป
น่ารักอ่ะโอ้โห แม่โปรดีด้วยอ่ะ เอออ่ะ
เข้าไป
อ่ะพี่ตีอยู่ข้างนะโอเค น้องน้องแปงอยู่หลัง
ไปดูใกล้
อ่ะพี่ออยอยู่หลังป่ะน่ารักมากอ่ะหนูวางหนูวางให้ให้ให้พี่ตีจำยกอ่ะ
ดิสคัฟเวอรี่
Discovery ค่ะอ่ะพี่ดำพอมาอยู่ด้านข้างหน่อยค่ะไม่มีเสียงฝั่งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแบบไม่มีเสียงเมามอย เออก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้นะก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลย
ไนกี้
ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลยแม่โปรโมชั่นเหลือแค่กระสอบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทจากราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เออก้อนนี้เป็นงานราคาโปรนะจ๊ะ
สระ ตัดอย่างสวย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสักอันหนึ่งที่มีอันเดดา
ใช่ไหมแบรนด์ต้องมาแน่นอนแบรนด์ต้องมาแน่นอน
หนึ่งเก้า เป็นเก่าเป็นเก่า
เออพี่ทำตรงๆหน่อยพี่ทำตรงๆหน่อย อืม
หนึ่งเก้า
โปรโมชั่นสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีป้าย ดี วาย แม่ หกพันห้าร้อย เหลือแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะ หกพันห้าร้อย เหลือแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะโปรหน้าร้อนนะจ๊ะโปรหน้าร้อน
ดิก
อุ้ยแบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะ
เหมือนหน้าเหมือนกันเลย น้อง
ใครอยากรับก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยนะ ดี วาย หนึ่งเก้า เท่ากับจำนวนค่ะ ดี วาย คือรีวิวโอ้ ซี เค โอ ดี วาย รีวิวเยอะนะรีวิวเยอะรีวิวเยอะ รีวิวเยอะ ลูกค้าส่งรีวิวมาเยอะ
มาเรีย
ใช่ไหม
น้องน้องแปดสิบโลแล้วน้องเรียงผ้ามาดีพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยงานเขาไม่ค่อยยับเห็นไหมคะเพราะว่าน้องเรียงผ้ามาดีนะดำดูดูดูตำแหน่งด้วย เนี่ยผ้าสะอาดป้าย แอล วี หมดค่ะวันนี้ แอล วี ไม่ได้เปิดค่ะพี่พี่น้ำ แอล วี ไม่ได้เปิดพี่น้ำเอา แอล วี ไปยังอ่ะพี่ออยพี่เอา แอล วี ไปยัง เออเอาไปยัง แอล วี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เอช อ่ะไอ้เนี่ยยังใช่ไหม ยัง แอล วี วันนี้ไม่ได้เปิดค่ะพี่เอา ดี วาย ไหม ดี วาย ไหม อ่ะ
นี่สีสวยใช่ หาผลไม้แดงๆอ่ะ
ผลไม้แดง อ๋อ เหลือก้อนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนักแปดสิบกิโลนะคะน้ำหนักแปดสิบกิโล
ตรงนั้นที่เป็นสีด้วย
อ๋อ แอล วี มีค่ะพี่ แอล วี มีถ้าจะรับ แอล วี ก้อนใหม่พี่ทักแชทได้เลย แอล วี มี แอล วี รู้สึกว่ามันเป็นโปร ห้าพันเก้าร้อย ด้วยนะพี่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะพี่ทักแชทมาได้เลยค่ะมีค่ะ แอล วี เป็นงานล็อตใหม่ค่ะพี่จึ้งทุกรอบพี่ไม่ต้องกลัวจึ้งทุกรอบก็โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดให้ลูกค้าดูหน่อย
ใบหนึ่งแปดเจ็ด
ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะก้อนรีวิวก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลย
มันไม่มีเปื้อนเลยอ่ะ นี่ไง
สวยเลยอ่ะ ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้
อาดิดาสอยู่
ฟันหนูมาเป็นจริงแล้ว
โอ้โห
ฟันหนูมาแล้วค่ะอาดิดาสมาแล้ว
พี่ดำจัดมาจึ้งๆนี่อาดิดาสสวยมากแม่ สวยมากสวยมาก
แล้วจะมี Fila ป่ะ
โอ้ โปรเหลือห้าเก้าค่ะโปรเหลือห้าเก้าโปรเหลือห้าพันเก้าร้อยบาท Supreme ผ้าใหม่มากเลย ใครชอบก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะ
หนูคิดว่ามันต้องมี Fila แน่เลย
สุพรีม
ผ้าใหม่มากเลย พี่น้ำถ้าพี่จะเอา แอล วี พี่ทักแชทได้เลยนะ แอล วี มีนะมีพร้อมส่งเลยค่ะพี่โบห้าเก้าเหมือนกัน เพเกา เขาเรียงผ้ามาดีนะ สวยสะอาดแล้วก็สีสันนะพี่ออยนะสีสันมากเลยอ่ะอืม สีสันมากอุ้ยพี่ตีสวยอาจารย์สวยมากพี่ตีมันเป็นเหมือนแนวเดินป่า เหมือนแนวเดินป่าดัดดัดซิปหน้าด้วยอ่ะอย่างเท่เลยอ่ะโอ้
อาดิดาสบ้าไม่
สวยอ่ะพี่ตีมาอีกพี่ตีมาอีก นี่พี่แล้วก็ขอเป็นแบบซิปหน้าผ้าล่มนะโอ้ ใครชอบก้อนนี้พิมพ์ได้เลยรับรีวิวได้เลยจ้ะ โอ้ปั๊มนูนซิปสวยวะ อืมสวยสวยพี่ตีมาอีกพี่ตีมาอีกนี่พี่เป็นงานปั๊มนูนพี่ ก้อนใหม่ใครอยากรับพิมพ์ได้นะคะ พี่ตีเอาแมสไหม
เรียบเรียบ
เออพี่ดำมีใช่ไหมแมสอ่ะพี่ดำ
นี่
เออน้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้ม เขาเรียงผ้ามาเป็นแถว ถือว่าจัดผ้ามาได้ค่อนข้างสวย แต่ดีวายทุกครั้งที่เราเปิดเขาก็เรียงผ้ามาแบบนี้เลยพี่เขาเรียงมาแบบนี้เลย
อยากรู้มันแปลว่า
พอเวลาที่เราเปิดปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยยับ
อยากรู้มันแปลว่าอะไรอ่านไม่ออก
<laughs> ก้อนใหม่ก้อนใหม่ ดี วาย หนึ่งเก้าเท่ากับจำนวนนะคะ ผ้าสวยผ้าสะอาดโปรเหลือห้าพันเก้าค่ะพี่
นะ
โปรเหลือห้าพันเก้าโอ
ไม่เกี่ยว
ไน้กี้มาแล้วตัวนึงเฮ้ อีกตัวหนึ่ง อีเจ
สเวตเตอร์นี่มันขายได้ทั้งปีนะ
สี่เกี่ยว
ขายได้ทั้งปีจริงๆนะ
มันจะมีสเวตเตอร์คือคิดว่ามันจะมีสเวตเตอร์ที่เขียนว่าเบกกี้แน่เลย เพราะมันดูแดง
ขายได้ทั้งปีเลยโอ้สวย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  อ่ะใครชอบก้อนนี้พิมพ์เลยค่ะพี่รับรีวิวได้เลยค่ะ
ยาว มีร้านค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยอืม เออผ้าสะอาดมากจ้ะ
งานปัก
งานปักงานปักงานปัก Made in Korea อุ้ยน่ารัก
สีสันสดใสมาก
สีสันสดใสใช่ค่ะพี่ สีสันออกดีมากเลยอ่ะ เออตัวใหญ่นะน่ารัก
หมี
โอ้ ผ้าสะอาดมากเลยพี่คืองานเขาแบบว่ามันไม่ขุยอ่ะมันไม่ขุยมันไม่เก่าอ่ะเนี่ยเอาพี่แบบดูดูผ้าใกล้ๆนะเนี่ยพี่ดูผ้าใกล้ๆนะ เนี่ยเออคือผ้ามันไม่ขุยไม่เก่าพี่ผ้ามันสะอาดอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะไม่ขุยไม่เก่าอ่ะงานมันงานมันใหม่ดีมากเลย
วันนั้นเคยกินไป
วันนี้เปิดก้อนเดียวค่ะพี่เปิดเปิด ดี วาย ก้อนเดียวค่ะพี่
ไม่มีค่ะ เสื้อนี้มันนุ่มอ่ะ เอาอันนี้สิ
อุ๊บสิบไอ้นี่ก็สวย เอองาน crop อะเนี่ยเนี่ยพี่ติ๊บปรับทำตรงนี้หน่อยนี่นี่เอออย่างนี้หน่อยไม่มากเลยค่ะดูดิอ่ะ
ดีว่ะ
เออใช่ใช่เจอบ่อยรู้ตัวตัวใหญ่มากเลยว่ะตัวใหญ่มาก
ดีเลย
อืมทรงมันตัวใหญ่มากเลยผ้ามันสดอะผ้ามันสด ผ้ามันสดมาก
วันเคอ่ะ
หมี
ฮูดทันตะวันฮูดทันตะวันศูนย์หกสองทีมีไหม
ตัวนี้หนูรู้จักอะแต่หนูลืมอะ
มีมีค่ะพี่คลิกสู่ศูนย์หกสองทีมีค่ะพี่ไม่ได้เปิดรีวิวเพิ่มค่ะพี่
ตัวนี้ขาวแบบ
รับกี่กระสอบพี่ทักแชทได้เลยค่ะพี่
ตัวนี้ขาวแบบขาวกว่าตัวอื่นอะ
ผ้าใหม่มากจ้ะดูดิ อืมสกรีนก็แน่นผ้าสะอาดสะอาดมากเลย ป้าย ดี วาย นี่ลูกค้าก็รีวิวมาเยอะค่ะพี่ ตัวใหญ่ ปักกะลูเนี่ยให้ดูสีดำนะคะพี่ให้ดูสีดำนะคือเขาไม่ขุยไม่เก่าแล้วผ้าเขาไม่ช้ำเลยพี่ผ้าเขาค่อนข้างใหม่ค่ะค่อนข้างใหม่
อยากได้ตัวเลย
ก้อนนี้ใครอยากรับพิมพ์รับรีวิวได้ค่ะพี่
อุ้ย
ยี่ห้ออะไรวะ เฮ้ย design by อัมโบนะไอไอหมีหัวขาดอะ
มันเหมือนแบบเป็นนักเรียนอะ
เนี่ย
ทำไมมันดูเหมือนนักเรียนอะ
เนี่ย
อืม
เออ
ตัวนี้เหมือนชุดนักเรียนอะสวยมาก
เฮ้ยงานน่ารัก เนี่ยวัยรุ่นชอบเลยแบบนี้น่ารัก
อันนี้อะไรอันนี้ มามาเล่นมาเล่น
ผ้าใหม่มากพี่ งานเก่านะคะงานเก่า
เข้าก็แบบกระเป๋าหน้าไม่ค่อยเจอ
ดัดอีกแล้ว ใครอยากได้ก้อนใหม่พิมพ์ได้นะคะพี่ใครอยากได้ก้อนใหม่พิมพ์ได้หรือว่าใครจะรับรีวิวก้อนนี้ก็พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะนี่เป็นงานน้องครอปนะคะครอปน่ารักวีสแตนดาร์ดกระเป๋าหน้าน่ารักมากสเวตเตอร์คอกลมช่วงนี้งานสวยนะพี่เนาะ สวย
นี่ไม่มี
ใครที่ขายอยู่นะ ซื้อเก็บไปได้ ไม่ต้องเก็บมันขายได้ทั้งปี ขายได้ทั้งปี เขาเลี้ยงผ้ามาสวยมากเลยอะ
ดูตัวนี้
ผ้าไม่ยับเลยอะ ว้ายขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนอีกแล้วข้างหลัง
โอ้สวยว่ะเฮ้ยเหมือนซาตุชี่เลยอ่ะโอ้โห มาเทียบเทียบลายใช่แต่ว่าเทียบ โอ้โหน้องแพงน้องแพงชอบแน่เลยน่ารักมากการ์ตูนเยอะ การ์ตูนเยอะการ์ตูนเยอะ
แบร์มาแล้วแบร์
แต่ตัวไอตัวนั้นมันน่ารักกว่าตัวที่มันติดกระโปรง
แบร์ดูซิก้า
น่ารัก
การ์ตูนเยอะ
ซิก้า
ใช่ใช่ดิสนีย์ป้ายเต็มเลยอ่ะ
นี่ดิ
น่ารักก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับพิมพ์รับรีวิวได้นะคะนี่พี่ป้ายเต็มอันนี้ป้ายเต็ม
เอานี้ก่อนเลย
นี่เป็นลายลายนะ
พี่สกรีนไม่แตกเลยจ้ะพี่สกรีนไม่แตกเลยแล้วสีน้องเป็นสีพาสเทลค่ะตัวนี้เอาด้านหลังอีกพี่ติพี่ติขยับไปอีก นี่สีน้องเป็นพาสเทลแบบนี้ค่ะพี่น่ารักน่ารักมาก ใครชอบก้อนนี้พิมพ์ได้เลยพี่ สวยนะผ้ามันใหม่มากเลยนะอุ้ยเอ็ดวินโท เอ็ดวินเอ็ดวินโห ปักด้วยอะ โหปักด้วยเท่มาก เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ
สิบสี่เหรอ
ขอขอขอชั้นหนึ่งได้ไหม ขอชั้นหนึ่งได้ไหม อยากลุ้นอะอยากลุ้นกับเขาโอ้โอ้โอ้อยากลุ้นกับเขา เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ทุกตัวในกระสอบพี่โคตรใหม่มากเลยอะผ้ามันสดว่ะ ผ้าแบบโคตรใหม่เลยอะโอ้ดูดิ ผ้าสะอาดมากโอ้ตัวใหญ่ด้วยอะตัวใหญ่มากเลย
มันมีบางตัวที่ติดนะครับ
ตัวใหญ่ผ้าสะอาดพี่ไม่เก่าไม่ช้ำเลย เนี่ยดูดิน่ารักอะ Be the one made in Korea
พูม่า
อืมใหม่มากเลยเนี่ยออกการ์ตูนเยอะนะออกการ์ตูนเยอะ โหนี่โคตรเท่เลยอะ ใครอยากได้ก้อนนี้พี่พิมพ์ได้เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
โอ้ดิสนีย์
รู้สึกเหมือนออกการ์ตูนเยอะ เหมือนออกการ์ตูนเยอะแต่ผ้าสะอาดมากเลยอะไม่ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
มันสวยมากเลย
งานก็สวยเลยอะนี่แก๊ปนะโอ้โหสวยสวยแก๊ป นี่ดูตัวนี้ดิแคปป้าหืม อย่างเท่เลย แคปป้า ใครชอบก้อนใหม่ ดี วาย หนึ่งเก้า นะคะเท่ากับจำนวน ด้านหลังสวย เป็นงานปักด้วยพี่ตัวนี้งานปัก
ตัวนี้สวย
แก๊ป
นี่ดูดูนกนกวิ่งเข้าในโกดังฉันไปทำรังไม่เกรงใจเลย
อะไรแล้วอ่ะ
เอ็ม แอล บี
เอ็ม แอล บี
จอร์แดน
อะไรอ่ะ
จอร์แดน
ยังคิดอีก
จอร์แดน
นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
National Bureau
จีโอกราฟิก
โอ้แขนเต็มพี่ตัวนี้แขนเต็มสี่พันกว่างานในช็อป <laughs> ช็อปป้าตาย อู้แขนเต็มเลยสวย
ตัวนั้นน่าสวย
ครอปสวยมาก อืม Guess แบรนด์ออกเยอะนะ แบรนด์ออกเยอะ crop น่ารัก อันต่อไปเดี๋ยวเปิดกางเกง พี่ดำกินข้าวแล้วใช่ไหม ดำกินข้าวแล้ว
กินเมื่อเช้าแล้ว
เขาไม่มีรอยเปื้อนตรงไหนเลย
สวยใช่ไหม
โอเคฮะ
งานสวยนะ
เกสวิต
ตัวใหญ่ใช้ได้ แล้วงานคือผ้าออกสีสวยมาก นี่อะไรอะไร โอ้ยสวยว่ะ
เขาใหญ่มากอ่ะ
เกรดปั๊มหนุน
รีวายนะคะพี่ขารีวายศูนย์หนึ่งเก้าสี่สเวตเตอร์คอกลมนะคะ ใครสนใจงานป้ายนี้รหัส